รัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญของบทบาทสตรี ซึ่งเป็นพลังสำคัญที่เสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาสตรี พศ 2560 ถึง 2564 เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายสร้างสังคมเสมอภาค ปราศจากการเลือกปฏิบัติ สตรีมีคุณภาพชีวิตที่ดี มั่นคง ปลอดภัย
การเลี้ยงปูดำภายในชุมชนเกาะกลางจังหวัดกระบี่ ถือเป็นอาชีพที่แสดงถึงวิถีชีวิตของพี่น้องชาวภาคใต้ ซึ่งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้เข้าไปสนับสนุนแหล่งเงินทุน เพื่อส่งเสริมให้นำแหล่งทุนนี้ไปสร้างอาชีพสร้างรายได้ จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
มันก็เจอมรสุมบ้างเจอลมบ้างเจอพายุบ้างลงทุนไปแล้วใช่ไหมคะเราก็เจอความเสียหาย ถามว่าท้อไหมมันก็มีส่วนแต่ท้อได้แต่อย่าถอยค่ะเราเพราะว่าชีวิตมันต้องเดินต่อวันนี้เราเจอพายุแต่พรุ่งนี้มันก็จะสว่างขึ้นมา ที่นี่มันเป็นเกาะแล้วก็ส่วนมากอาชีพที่เขาจะทำก็ออกอวนปูแล้วก็ออกอวนกุ้งทะเลอย่างนี้ค่ะ เดิมทีก็จะอยู่กันประมาณนั้นหมดเลยบางทีการออกอวนกุ้งอวนปูอย่างนี้ใช่ไหมคะเอาออกทะเลไป โดนคลื่นบ้างโดนพายุบ้างรายได้จะไม่ค่อยแน่นอนผู้หญิงอะค่ะที่อยู่ว่างๆก็ไม่รู้จะทำอะไรเราก็เลยจับกลุ่มผู้หญิงอะค่ะก็มาปรึกษากันว่าเราจะ สร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวยังไงเราจะเนี่ยเราอยากทำโครงการนี้ค่ะอยากเลี้ยงปูดำอย่างนี้ค่ะแล้วถ้าสมมติเราทำกลุ่มกันแล้วเราขายปูแล้วเราจะทำยังไงให้ปูเราขายแล้วรู้สึกว่าลูกค้าสนใจว่าถ้าจะซื้อปูไข่และปูดีๆต้องมาซื้อจากกลุ่มสตรีของเราใช่ไหมคะพี่ก็เลยคิดไอเดียว่าให้ลูกค้ามาเที่ยวแล้วก็อยู่กับเราได้นานๆก็เลยจัดโปรแกรมว่าทำเป็นการตกปูก็ให้ลูกค้าทำกิจกรรมหัวละ30 บาทเสร็จลูกค้าเข้ามาถึงบ้านเราต้องดื่มน้ำใช่ไหมคะเพราะเหนื่อยจากการตกปูเราก็ให้กลุ่มแม่บ้านเขาขายน้ำเป็นเฉาก๊วยในกะลาหรือว่าน้ำผึ้งมะนาวอะไรอย่างเนี้ยค่ะคนไหนที่ร้อนใช่ไหมคะไม่อยากไปตกปูเราก็สามารถทำเมนูอื่นได้เราก็เลยคิดค้นเมนูขึ้นมาจากวัตถุดิบจากธรรมชาติก็เป็นน้ำพริกกะลาที่เราทำอยู่เอาจากไข่ปูค่ะแล้วก็มาตำเสร็จแล้วก็ย่างอันนี้เป็นโปรแกรมที่ลูกค้าสนใจและก็ตอบรับดีที่สุดเราได้จากการต่อยอดหมดเลยต่อยอดจากโครงการที่เราทำกลุ่มสตรีใช่ไหมคะเลี้ยงปูดำเสร็จเราก็ต่อยอดมาทำเป็นน้ำพริกเราได้กิจกรรมและก็ได้ความรู้สึกว่าไว้ความสัมพันธ์และก็ได้สนุกลูกค้าเข้ามาถึงเป็นกันเองลูกค้าชอบ happy การตอบรับดีแล้วก็สร้างรายได้เสริมให้กับคนในชุมชนนะคะ
เรียกว่าเป็นความสำเร็จของสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่สามารถพัฒนาอาชีพได้มั่นคง และบริหารจัดการหนี้ได้ จนมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ส่วนครั้งหน้าจะพาไปดูความสำเร็จของกลุ่มสตรีกลุ่มไหนห้ามพลาดนะคะ